จะภูมิแพ้ขึ้นจะเจ้าแต่ ขี้ฝุ่นเฟืองวะ สีขาว
เพื่อนก็จะไม่ควรไปกันหน่อย
อืม
ควรไปเพื่อน
มีจุดเนียงเว้ย จุดไหลหนูบ่ จุดไหลหนูไหลโยงใหญ่หัวควายเด้
ต่ออาจารย์
ฮะ
ต่อ
ต่อ
ครับ
ต่อเออ
เขาหูต่อบ่หัวคือหูโมเมนต์ไปเอาน้ำเขาบ่
บ่
เนาะ
เห็นเห็นเขาเอาเนี่ยนะ
เออ โอ้เอาต่อหาแต่อูดดอกต่อ ผู้มือ ก็สิเอา
อาจารย์ก็ถือว่าอันนี้ได้ราชภัฏราชภัฏมันอยู่ในเมืองนี่ค่ะ
ฮะ หมอนี่
มหาลัยอุบล
อุบลนี่
มหาลัยอุบล
อุบล
ราช
บอกผิด
ภัฏมันอยู่กลางเมือง
อยู่เรื่องฟังเทศ นะหลวงพ่องวนหลวงพ่อสงวน วัดป่าจังกจิต นะ ฟังเทศ
ทางทางไปเจริญศรีแม่นบ่ค่ะ
แม่นละ ออกไปเจริญศรีบ่ไกลดอกแป๊บเดียว ใจสิไปชวนกัน นะฟังเทศ บุญกฐินเอาบุญกฐิน ไปอยู่ตาโน หึ
ไปแล้วอาจารย์
เป็นหยัง
เลี้ยงงัวคือว่า
ว้ายไผสิไปเลี้ยงงัวยังมันคืนว่าคือแท้ เขาบ่มาลักเอาดอกงัวนั้น ลักเอาไก่เขาไปให้มันเหลียวอันตัวยังสิเหลียว เดี๋ยว นะฟังเทศน์ฟังธรรมตัว นะ ฟังแต่อาจารย์อยู่วัดนี่บ่
เมืองอุบลอาจารย์
ฮะ
อยู่เมืองอุบล
เมืองอุบลแล้วอยู่วารินเนี่ยบ่ฮอดอุบลดอก ฮะ ไหน
เจ็ดโมงแล้วค่ะ
เขาประมาณ ห้าโมง ห้าโมงห้าโมงแรก สี่โมงกว่าเขาออกมาได้ ให้สิไป นะ ขี่รถกลางคืน ไผเราสิขับรถให้ ไทยเอ้นาย นายกบอก
มือนั้นก็เบื้องมาแต่ปากซอง
เออบืนมา
โอ้ย
ฝนตกแห้ง โอ้ยเจ็บดัง เฮ็ดไปอย่างสลาบุญ
เราจะเคยเห็น ตัวเปิดแล้วไม่ตัว เหลือหน่อย
อืม ให้อยู่บ่มานำเนาะมานำเพราะว่าฝนตกห่ำมีหมองนังนะ ไปอยู่บ่ ลองมึง
บ่ได้ไปหรอกอาจารย์
เฮ้ย อยู่บ่ขึ้นด้วยตะโนเนี่ย นะ อย่าไหน เขาวัดเขาว่า มันได้บุญตัวไปฟังเทศน์ นี่บ่ม่วนบ่ฟังเทศน์
ม่วนอยู่อาจารย์
นี่ม่วนกับโอ้ยเป็น
เบิดม่วนไปวัดแล้วอาจารย์
เพื่อนม่วนไปวัด
ครับ
เออ ไปที่อื่นบ่ม่วนปานใดเนาะ เศร้ากินเหล้าแล้วบ่
เศร้าแล้วอาจารย์
เศร้าแล้วแม่นบ่เนาะหืมอีหลีอยู่บ่
เศร้าแล้วเศร้าสู่คนยาก
เศร้าแล้ว โอ้ดีแท้วะนั่นเห็นบ่มาวัดมันได้แล้ว อย่าให้มันเป็นคือ คำพญา ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเด้ ยินอยู่บ่เคยได้ยินอยู่บ่พญา
เคยแต่ การเมืองที่มันบอก
<laughs> การเมืองฟังในการเมืองนะเจ้านะ เนี่ยพญาผู้เฒ่าเพิ่นเว้านักปราชญ์เพิ่นเว้า บ้านไก่ข้างยอมข้างบ่แดงเพิ่นว่า นอนตะแคงผิงไฟบ่อุ่น สวดจุ่มมุมมืองุ่มบ่ถึง นะเคยได้ยินอยู่บ่ตาโน แปลว่าจังได
โบราณอาจารย์
เออโบราณพญาเพิ่นเว้า นักปราชญ์เมืองอุบล นะเมืองอุบลเป็นเมืองนักปราชญ์บัณฑิตในคำว่าคำจา ภาษาสุภาษิต บอกว่าเป็นพญาเป็นกร เอาไว้สอนลูกสอนหลาน เคยได้ยินหรือบ่
ผมไปอยู่หันนี่เจ็ดเดือน
ผมอยู่ไส
อยู่เมืองอุบล
อยู่อุบลไปอยู่หยังเจ็ดเดือน
ไป ค่ายทหารเนี่ย
ว่าเป็นทหารหัน
ครับ
โอ้ปวงมันทหารเลยบัดนี้
ครับ มัน มันเอามือใส่งอนมันเลยเป็นประสาทมันเลย
<laughs> เออ เป็นภาษาไปเลยถึงฝ่ามือเขาโอ้ย
ครับมันเฮ็ดจังไดบุญ
โอ้ยทรมานกันดอกเนี่ยนั่นเนาะเออ
เออ เฮ็ดจุดอ่อนเลย
ฝึกแห้งโหดที่นั่นก็ฝึกแห้งอืม
ฝึกฝึกแบบฝึกจน
เอ้ย
บ่มีชีวิต
บ่มีชีวิตเลย แทนที่สิมีชีวิตบ่มีชีวิตเลยวะ
ครับ
โอ้
คือไปจอดไปเลย
โอ้เอาบ่ตายคืนก็ให้อยู่ไปเลยเนาะ
ครับ
บ่ตายคืนก็ให้เป็นบาปไปเลยซะ แล้วนะ จังซั่นแล้ว โลกเฮา คู่มือ บ้านไก่ข้างนมข้างบัวแดง นอนตะแคงผิงไฟบ่อุ่นเพิ่นว่า สุดจมูกมืองุมบ่ถึงเพิ่นว่า บ้านไก่ข้างคือกันนะฮู้จักขี้ข้างนี่บ่
นะ
ฮู้จักขี้ข้างนี่บ่
คู่อยู่ในโกสันสา
ในกกสำสา
ครับ
ก็แก่ก็มีตัวมีแต่ในกกสำสา นะบ้านไก่ข้างยอมข้างบ่แดง เนี่ยสมัยตะกี้มันมีข้างหลาย กี่ข้างเอามายอมข้างเอามายอมไหม เอามายอม ผสมสี บ่ว่าแต่ยอมดอกกี่ข้างเนี่ยเอามากำมือซื้อมันก็มันแหลปื้อๆแล้วมือน่ะมันถือน้ำนะแม่นอยู่บ่ตาโน
ครับ
เคยเคยจับอยู่บ่เคยเล่นกี่ข้างอยู่บ่
โบราณแล้วเอามาเฮ็ดใส่ด้ามมีด
เออใส่ดามมีดโอ้หูจังก่อนใส่ดามมีดเป็นตัวนี้ เถ่าเถอะพี่เดนี่
เออ
เออ เออ
คนด้นอาจารย์เกิดด้น
คนโดน เกิดโดน จังยาม คนโดน ดู
ใหญ่กว่าแห่งแต่สิโดนแน่
เดี๋ยว โดนตัวเราก็เป็นอึก
แต่
ว่าคือแปดสิบกว่ากันสิโดนแล้ว
สงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละเนาะ
พูดแล้วผู้เฒ่า อืมขังว่าหาแต่ไอ้ยังดอกถือน้ำแตกออกหันว่าติดมือโลด อืมพญาสุภาษิตเป็นว่าย่อมขังบ่แดงบ้านไก่ขังมีขังหลาย ย่อมผ้าย่อมแพรมันบ่ติดเพิ่นว่า เป็นอุปมาคือกันกับการทำบุญนี่แหละ นะ การทำบุญของเฮาชาวพุทธ นะเฮ็ดบุญอยู่แต่ว่าบ่เห็นบุญเฮ็ดบุญอยู่ว่าแต่บ่ถือบุญนะนะเพิ่น เฮ็ดบุญอยู่บ่ได้บุญบุญไปตัวอย่างไหน ไม่ตัวอย่างไหนบุญท่านหนู
มันบ่มีโตดอกอาจารย์
บ่มีตัว
บ่
อืม ม่วนอยู่บ่เวลาเฮ็ดบุญ
มันก็ม่วน
อืม
ไปเลย
เนี่ยม่วนหม่องใดมาเลยเอ๊ะ
ม่วนแบบมันบ่มีโต
เออบ่มีตัว
หอไปเลย
เออฮอไปเลยใจม่วนไปเลยบ่เออ
ครับ
บ่แม่นม่วนนำหมอลำบ่เนาะ แม่นอยู่บ่
หมอลำก็ไปคนละอย่าง
เออไปคนละอย่างโอ้ฮู้จักอยู่ตัวนี้ ยอมแดงอยู่ตัวล่ะเออ นั่นดี นะแต่ว่าบางคนยอมบ่แดงแล้วคนอื่นบ้านไกลครั้งยอมครั้งบ่แดง เออถ้ามีบุญมีการมีงานนี่บ่มีมหรสพบ่มีเหล้ากิน บ่ได้ขางัวขาควายเนี่ย บ่ได้ฟ้อนรำ บ่มีเครื่องประโคมดนตรีบ่มีมวยบ่มี อิหยังมาว้ายบ่เป็นบุญดอกเพิ่นว่าจังซั่นนั่นก็เอิ้นว่าย้อมบ่แดงซ้ำกันกับบ้านไก่ข้างย้อมข้างบ่แดง อืมเอาข้างมาย้อมผ้าย้อมแพรย้อมไหมย้อมบ่เข้า ถ้าบ่มีแนวจังซั่นเศร้าหมองไปเลยอืมบ่เป็นบุญไปเลยโอ้ยบ่เป็นบุญดอก นั่น อ่าลักษณะจังซั่นเพิ่นเอิ้นบ้านไก่ข้างย้อมข้างบ่แดง อืมอ่าเวลาสิเอาบุญ ก็เห็นบุญเป็นเห็นบาปเป็นบุญ ฆ่าสัตว์ อ่าเล่นการพนันนะ อ่ามหรสพคบงัน อ่าต่างๆมานะทรัพย์สมบัติเงินทองถวายแก่สงฆ์ยักยอกไป นะเอาไปจ่ายค่าหมอลำค่ามวยนะค่ามหรสพคบงันค่าฆ่าสัตว์ฆ่างัวฆ่ากล้วย นะ เฮ็ดไปเบิดทุกอย่างล่ะเพิ่นเอิ้นเป็นจังซั่น เอาไปเอามาก็ บ่เป็นบุญนะได้บาปแทน นะได้บาปแทนบุญนะแห่งบาปใหญ่พร้อมเพราะอ้างบุญอ้างศาสนา อ้างพระพุทธเจ้าอ้างวัดอ้างว่าเพื่อสิทำบาปนะเพื่อสิให้มันได้ดังใจให้มันได้ม่วนได้ยินให้มันได้เล่นให้มันได้กินนะ นะ ผู้ยาพญาโบราณเพิ่นว่าเพิ่นอุปมาเหมือนกันครับ นี่แล้วยอมผายอมแพ้อันที่คังนี่มันบ่แม่นซ้ำหนึ่งเด้ แค่เอามากำเล่น <laughs> มันแตกออกมาจังซี่มันเสื่อนออกมาจังซี่ติดมือ นะเอาว่าแบบใส่ใส่หยังก็ติดไปเบิดโลดคัง นะ นะแต่ว่ามันอุปมาก็ก็บุญคือกันบุญกับขัง ถ้าเฮาเฮ็ดเนี่ยมันเฮาเฮ็ดถือปุ๊บมันสิติดจิตติดใจคือแม่นอยู่บ่ตะโน ม่วนไปเลยครับบ่ได้มาวัดม้วย คือหอดห้อยๆพุ่นแล้วอืมบ่ได้ทำบุญนี่ บ่ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมไว้คือ หา อยู่บ่เศร้าพุ่นแล้ว แต่ว่าก็เป็นคือกันกับหย่อมข้างบัวแดงก็โอ้ยเขาวัดเขาว่าให้สมาทานศีล แล้วแต่ <laughs> เอาไปเอามาบ่ได้จักขอ เว้าซื่อๆนะให้ทำบุญก็บ่ฮู้จักบุญ นะ ให้ฟังเทศน์ฟังธรรมนี่แห้งแล้วเลยว่านี่นะ อันที่จริงกันฟังเทศน์ฟังธรรมมันได้อานิสงส์ได้บุญหลายกว่าการทำบุญ นะการทำทานอยู่ร้อยเทื่อพันเทื่อยังบ่ถึงเนี่ยแสนเทื่อล้านเทื่อ นะถ้าพูดถึง อุปมาใส่กันเปรียบเทียบใส่กันกับการฟังเทศน์ฟังธรรม กับการรักษาศีลนี่น้อยเหลือเกินนะ แต่ว่าบุญเนี่ยก็มีอานิสงส์คือกันนะถ้าเฮาหูจัก มีการฟังเทศน์ฟังธรรมมีการ ฟังคำอธิบายแจกแจงออกไปว่าบุญเป็นจังไดลักษณะของบุญเป็นจังไดเฮ็ดแล้วมันได้ขึ้นมามันเป็นจังไดสัตว์คือเขาฟังแล้ว <coughs> คือเฮาปฏิบัติกันเนี่ยโอ้ยก็ได้บุญ <coughs> ไปเดินย่อมข้างก็ย่อมแดงย่อมผ้าย่อมแพร่มันก็ติดสีมันก็งามนะ นอนตะแคงผิงไฟบ่อุ่น นะ ที่การสมาทานศีลหลักการรักษาศีล นะเว้าอยู่แต่ว่าบ่เฮ็ดนำนะ เว้าอยู่บ่เฮ็ดนำ เฮ็ดนำอยู่บ่ หึฆ่าสัตว์อยู่บ่
ลางเทื่อลางเทื่อก็เฮ็ดลางเทื่อก็บ่เฮ็ด
นี่ก็เฮ็ดเรื่องบ่เฮ็ดเฮ็ดให้มันต่อเนี่ยทีล่ะอืมเอาไปรักษาไว้รักษาเจ้าของก็จะอยู่บ่ อืมศีลก็คือการรักษาเจ้าของนั่นล่ะ ชีวิตเฮาก็มีเฮาก็รักษาชีวิตเฮาเฮาฮักชีวิตเฮานะอันอื่นเขาก็แพงชีวิตเขาคือกันจังซั่น คนสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ทอกันเบิด อันเป็นเรื่องว่า อ่า นะ อุปมาเหมือนกันกับ ผิงไฟ นะผิงไฟมันอุ่นใจยามมันหนาวเห็นบ่คือหน้าหนาวสิมันอุ่นใจ อุ่นกายผิงไฟมันก็อุ่น อืมศีลน่ะคือกันกับอืม ความอบอุ่น นะถ้ามีศีลมันบ่ มันมันมันบ่เดือดร้อน นะ มี ทรัพย์สมบัตินะมีลูกเมียสามีภรรยามีครอบครัว นะ อยู่ในสังคมมันอบอุ่นบ่เดือดร้อนบ่หวาดระแวง นะถ้าบ่มีศีลเนาะมันหวาดระแวงแล้วนะเอาของไหวมีของมีสมบัติเล็กๆน้อยๆอิหยังก็หวาดระแวง ถ้าคนในสังคมบ่มีศีลถ้าคนในบ้านในเรือนบ่มีศีลถ้าคู่ครองบ่มีศีลถ้าบุตรหลานบ่มีศีลแล้วมันน้อย คือกันกับความหนาวมาเยือนแล้วไฟกองใหญ่ปานใดมันก็บ่อุ่น <coughs> เพราะจิตใจมันบ่อบอุ่น กายวาจาบ่อบอุ่นนะเป็นอุปมาคือกันกับศีลนะนอนตะแคงผิงไฟบ่อุ่น นะถ้ามีศีลแล้วมันอบอุ่นมันบ่ได้หวาดระแวงบ่ได้ห่วงอิหยังบ่ได้ห่วงว่าทรัพย์สมบัติมันสิหายบ่ห่วงห่วงว่าไผสิมาลักเอาบ่ต้องห่วงว่าไผสิมาฆ่ามาเบียดเบียนมาข่มเหงเมบเต็ง อ่าบ่ต้องห่วงว่าลูกหลานสามีภรรยาสิไปอ่านอกจิตนอกใจไปเที่ยวไปกลิ่นไปกินไปมวนไปงิ่นทรัพย์เสียทรัพย์สมบัติเสียหน้าที่การงานเกียรติขานทำการทำงานเกิดขึ้นมา บ่ได้ห่วงว่าสิเสียสุขภาพนะบ่ต้องห่วงว่าไผสิมาโคดโกงมาเอารัดเอาเปรียบกันนั่นเป็นคนเพิ่นเอิ้นว่าความอบอุ่น อ่าความอบอุ่นที่มันเกิดขึ้นจากศีลนะพญาโบราณคำโบราณมันเอามาเปรียบเทียบใส่กันกับการผิงไฟเนี่ย ถ้ามีศีลแล้วมันก็ซ้ายโอ้ยอบอุ่นนั่นแล้วบ่ได้มีความเดือดร้อน นะ วุ่นวายจิตใจหยังนั่นนอนตะแคงผิงไฟบ่อุ่นว่า สวดจุบุ่มมืองุ่มบ่ถึง คือหยัง ท่านโอ นะสวดจุบุ่มมืองุ่มบ่ถึง <laughs> เข้าใจอยู่บ่ เนื้อนั่นล่ะเห็นว่านั่นล่ะคือพนมมือนั่นล่ะสวดจุบุ่มมืองุ่มบ่ถึง อืม พนมมืออ่ะอรหังสัมมาไหว้พระรับศีล เห็นพระเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ยกมือไหว้ อ่าทำสักการะอ่ากราบไหว้ อ่ามาวัดมาว่าสวดจุบุ่มมืองุ่มบ่ถึง นะมือพนมไหวอยู่อืมมัดใส่กันไหวอยู่เห็นว่าย่ามตาย นะเอาหมดมัดตาสังมัดแขนมัดขาเนี่ยพูดมัดไปหอดตอนตายพุ่น
คนใต้มัดบ่อาจารย์
อืม ฮะ
คนใต้มัดมือมัดตีนบ่
บ่เคยเปิดเบิ่งที่เถื่อบอกบ่เคยเบิ่งบอกเวลาเขาตาย
เคยเบิ่ง
บ่เคยเบิ่ง
ครับเบิ่งทีหนึ่งเนาะเบิ่งเนาะโตโต
เอ้ย อืมเข้ามัดอยู่บ่
เขาเขียนด้วยมือ
เครียดนั่นล่ะเขาเอิ้นมัด <laughs> เอาอยู่สิมันให้
ครับ
บ่เอาบ่อยากตาย บ่อยากตายออกมาวัดดูๆได้ยินอยู่บ่
ผู้ผู้เขาสร้างเขาเอาไม้ทางเลยในเวลาเผา
เออ
ไม่สูงเลย
บ่แม่นดอกเขาสู้ให้มันปีนซื่อๆเดี๋ยวบอกไปเรื่อยๆ
สุก มันมันใหม่
เออสู้ผมใหม่แล้ว หืมสวดจุบุ่มมืองุ่มบ่ถึงว่า ให้เปรียบกันกับชาวพุทธเฮานี่แหละเปรียบกันกับ พุทธ ไผเกิดมาก็มีพุทธขึ้นมาติดมาในบัตรประชาชนไปจดทะเบียนการเกิดก็นับถือศาสนาใดกับศาสนาพุทธนะ นับถือพระพุทธเจ้า เอาพระพุทธเจ้าเอาพระธรรมเอาพระสงฆ์เป็นสรณะไหว้กราบไหว้ อ่อนวอนอยู่จังซั่น มือมันงมไหวอยู่ อืมมันบูชาอยู่แต่ว่ามันคือบ่ถึงจักเทื่อเขาบ่ถึงจักเทื่อนะ เขาบ่ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาบ่ถึงพระพุทธเจ้าเขาบ่ถึงพระธรรมเขาบ่ถึงพระสงฆ์ อ่าถ้าเห็นพระสงฆ์ก็บาปเลยนะอย่าไปใกล้เพิ่นมันสิบาป ถ้าฟังเทศน์ฟังธรรมโอ้มีแต่พระจมให้มีแต่พระว่าให้ อ่า ถ้าที่ปฏิบัติธรรมที่ทำบุญก็คือว่าที่เห็นบาปเป็นบุญเห็นบุญเป็นบาปนะการกระทำบ่ถึง <coughs> มันได้แต่ได้แต่มือ คือมันกำไว้อยู่นะนะแต่ว่าบ่มีอิหยังสิเกิดขึ้น มาถามบุญเป็นตัวจังไดบาปเป็นตัวจังไดบ่ฮู้ ภาวนาเป็นตัวจังได คำสอนพุทธเจ้าซอยเฮาจังไดบ่มีหยังบ่เป็นสาระแก่นสารอิหยังศาสนา คำสอนพุทธเจ้าเป็นของไร้สาระไป ถ้ายามสิเอาบุญก็คือว่าหั่นติบ่มีหยังฮะบ่มีมหรสพครบงานบ่ได้กินบ่ได้เล่นบ่ได้เที่ยวบ่ได้ฆ่าสัตว์ ก็บ่เป็นบุญเห็นแตกต่างไปเลยบาดนี้นะ สดจุบุ่มมือบ่ถึง นะบ้านไก่ข้างย่องข้างบ่แดง นอนตะแคงวิ่งไฟบ่อุ่นว่าสอดจุบุ่มมือบ่ถึงอยู่นำกันเบิดอรดบาด
บ่แม่นนมนะจ๊ะ
โอ้ยคือไปพูดบ่เดียวนี้ เออนั่นแหละเวลาพนมมือนั่นเฮามีศรัทธาบ่อืมเพิ่นเอิ้น
นม
เฮามี
นมวะ
อืมบ่เกี่ยวกัน คนละเรื่องแหละคือทุกคนน่ะจะบอก เออ เอออุปมาคือกันกับการประนมมือไหว้ นะการประนมมือไหว้การไหว้การทำสักการะการเคารพนี่ นะมันได้ได้ทานะใส่กาบพระกาบปั๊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 บเรียบร้อยนะมันไปแล้วสำนันอืมไม่หาไหวนั่นไหวนี่ อืมแต่ว่าบ่ฮู้จักเนี่ยไหว้พุทธเจ้าไหว้พระธรรมพระสงฆ์กราบสามเทื่อกับบ่ฮู้จะว่าให้กราบอิหยังจังซั่นนะ เออมาแต่ไหว้ก็แล้วไปแล้วไปอืม ไหว้เทื่อแรกคุณไหว้หยังล่ะ กราบเทื่อแรก ตะโน
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ
เออนั่นเห็นว่าสลาดขึ้นตัวเองมาวัด ว่าไหว้แล้วกราบแล้วได้ให้ทานได้รักษาศีล ได้สมาทานเอาได้เอาไปปฏิบัตินะ ได้เอาไปปฏิบัติแล้วก็เฮ็ดให้มันถูกต้อง มันก็ได้อานิสงส์นะได้ทรัพย์ขึ้นมาเด้ ทรัพย์คือหยังสิได้จากการนะศรัทธาได้การได้ฟังธรรมได้การประพฤติธรรมได้หยัง ได้อริยทรัพย์ได้หยังได้ศรัทธานะได้ความเชื่อที่ตั้งมั่น ศีลจาคะปัญญา การได้ยินได้ฟัง นะนั่นเรียกว่าทรัพย์ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาในพระรัตนตรัยบ่มีวันบ่มีความหวั่นไหวคลอนแคลน นะ บ่ประพฤติตนบ่ทำบุญนะบ่แสวงหาบุญนอกพระศาสนานอกคำสอนของพระพุทธเจ้า บ่ได้เอาบุญย้อนว่ามันม่วนมันงินมันได้เล่นมันได้กินมันได้เที่ยวอ่ามันได้ม่วน <coughs> นั่น เพราะนั้นมันเป็นบุญนอกศาสนา มันบ่ได้บ่ได้มันเป็นว่าชื่อบุญแต่ว่าเป็นชื่อของความสนุกซื่อๆสนุกเรื่องเถื่อนมีไพ่เกิดขึ้นมาได้ นี่อยู่บ่ตะหนู เคยไปเที่ยวเคยไปเล่นอยู่บ่
คือ
อืมเคยถือค้อนเขาอยู่บ่บัดนี้
คือ
เออนั่นล่ะมันม่วนทีละมันจะเลยถือค้อน <laughs> นั่นทีละ <coughs> เนี่ยน่ะ ม่วนเนี่ยน่ะมันผิด อันนี้ว่าผิดถึงคักเรื่องแล้วม่วน
เที่ยว เที่ยวตีกัน
เนื้อตีกันนั่นแหละเขาไปเที่ยวถ้าเอาแนวผ้าคนเทศให้คนมาตีกันคนให้คนเทศให้คนเสียสติ อ่ามากินมาเล่นมาเฮ็ดในวัดในว่าอ่างบุญมันสิเป็นบาปส่ำใดบัดนี้ อืมพระก็ลุ่มร้อนจิตใจนะ
อืม
อ่าคนก็เดือดร้อนทั้งหลายก็เดือดร้อน กินเหล้าเมายาใส่สถานที่ตีกันทะเลาะกันโอ้เพิ่นก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาพุ่นเด้มันเป็นเรื่องธรรมดาพุ่นว่า
เมื่อวานจะตีกันอยู่บ่จ้า
โอ้ยบ่เห็นหน่วยงานในวัด <coughs> เขาตีกันอยู่บ่
ตีตี
เอออันดีมันเป็นบาปมันเป็นบุญบาป
บาปเลย
<laughs> เออบาปแล้วโอ้ยตกนรกไฟไหม้ทวนทวนเกิดขึ้นมามันเป็นเปรต ไฟไหม้หลังทวนทวนล่ามแต่หัวหอด ปลายตีนอืม เนี่ยมันขึ้นไฟล่นเยืองสั่นอายทวนทวนหรอกขวนไงกุนกุนอยู่หันบ่เศร้าแล้วเถื่อแล้วเฮ็ดบ่ถือเฮ็ดบ่ดีไปจังซั่นแล้วมันเปรต อืมนี่อ่างบุญอ่างพระพุทธเจ้านะบ้านไก่ข้างย่อมข้างบ่แดง นอนตะแคงหิงไฟบ่อุ่นรักษาศีลอยู่อยู่กับพระพุทธเจ้าอยู่กับธรรมะศาสนาพุทธอยู่แต่ว่าศีลบ่เข้าจิตเข้าใจบ่ฮู้จักโตตนเจ้าของว่าเป็นศีลเป็นธรรมนะไปประพฤตินอกศีลนอกธรรมเกิดความเดือดร้อนมาอีกโอ้ยยากอีก อืม สวดจุบุ่มมืองุ่มบ่ถึงกราบพระอยู่กราบพระพุทธเจ้าอยู่กราบพระสงฆ์อยู่กราบพระธรรมอยู่ แต่ว่าศรัทธาบ่เกิดปัญญาบ่เกิดจังซั่นนั่นคือคำพญาโบราณเพิ่นบอกเพิ่นเอามาอุปมานะ <coughs> ส่วนเฮามันบ่เป็นดอกอืมเพราะหยังครบอยู่
เฮ็ดจั่งใดอาจารย์มันสิได้บุญหลายๆครับ
เฮ็ดจังได๋สิได้บุญหลายๆ เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปฟังเทศน์มื้อแลง <laughs> ได้ยินอยู่บ่ <laughs> เออนั่นล่ะยอดบุญเพิ่นว่า บุญหลายที่สุดนะบุญรักษาศีลบุญให้ทานบุญอิหยังก็สร้างนะบ่สู่การฟังธรรม ถ้าฟังธรรมแล้วมันเข้าใจมันเข้าใจเรื่องศีลมันเข้าใจเรื่องบุญมันเข้าใจเรื่องภาวนามันเข้าใจเรื่องเจ้าของพุทธเจ้ามันสอนไว้เบิดนั่นแหละ คือฟังเทศน์ม่วนอยู่บ่เข้าใจอยู่บ่
ม่วนอยู่
ดีขึ้นอยู่บ่
ฮู้หลาย
เออมันหูหลายกว่าเก่านั่นล่ะเขาเอิ้นว่าบุญ ปัญญามันเกิดขึ้นถ้าปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็หูผิดหูชอบหูบาปหูบุญเลือกได้ก็เดิน นั่นล่ะคือการ ได้บุญหลายจากการฟังธรรม เฮ็ดทานอย่างไรมันสิได้บุญหลายพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนได้ยินอยู่บ่
ฟังธรรมอยู่บ่อาจารย์
เออฟังพุทธฟังธรรมนี่ที่ได้บุญหลาย ได้บุญหลาย ถ้าเปรียบเทียบกันนะ เปรียบเทียบกันการให้ทานเนี่ย ไล่ไปตั้งแต่ให้บุคคลทานไล่ตั้งแต่ขึ้นไปให้สัตว์ไปพุทธ หอดทานให้พระสงฆ์สังฆทานหอดทานให้แก่พระปัจเจกหอดทานให้แก่พระพุทธเจ้าหอดทานให้แก่ โอ้ยไล่ไปสร้างโบสถ์สร้างวิหาร รักษาศีลสุดท้ายคือการฟังธรรม ได้บุญหลายที่สุดนั่นนี่โส เพราะมันให้เกิดปัญญามันให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ให้เกิดตั้งแต่ความหลุดพ้นไปคุณก็ได้เด้ พ้นทุกข์เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีหรือบรรลุพระอรหันต์เบิดกิเลสไปก็ย้อนการฟังธรรมเนี่ย นั่นบุญทั้งหลายก็สั่งสมไปหอดหมองหันได้ของความพ้นทุกข์ นะ พ้นทุกข์อยู่ไสขันบ่ได้ฟังขันบ่ได้ปฏิบัติมันก็พ้นทุกข์ไปบ่ได้มันก็เฮ็ดไปบ่ถือจังซั่นนะ นะหาเอามาเล่าสู่กันฟังยามมื้อเช้า นะเพื่อสดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญญาบารมีหาต่อไปเดี๋ยวพาแผ่เมตตา แล้วเปิดหนังสือเป็นหน้ายี่สิบเก้า อันธรรมยังเมตตาภาลนังกโรมาเส